คลิปนี้ปิงจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนเบอร์มือถือใน Weibo กันนะคะ ฮัลโหลวันนี้ก็มาเจอกับปิง Roam2gether อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปิงจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนเบอร์มือถือใน Weibo กันนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ลิงก์เบอร์มือถือกับ Weibo เนี่ยให้รีบเข้าไปลิงก์ได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่ หรือว่าเวลาเรา log out หรือเราเผลอลบแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะได้มีตัวที่ทำให้เราสามารถดึง account เดิมกลับมาได้นะคะ มีคนถามปิงมาเยอะมากว่าแบบเปลี่ยนมือถือแล้วแล้วเข้า account เดิมไม่ได้ทำยังไงดีคะหรือว่าปิงก็เลยมาทำคลิปนี้ให้นะคะ วิธีการเปลี่ยนเบอร์มือถือใน Weibo หรือบางคนที่ยังไม่ได้ลิงก์ก็ลิงก์เลย แล้วก็อยากจะเปลี่ยนเบอร์มือถือไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงนะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Roam2gether ของปิงด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้ปิงทำคลิปอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไปดูกันมา เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Weibo นะคะ พอเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็ให้กดข้างล่างที่เป็นคำว่า me นะคะ ข้างล่างสุดมันจะมีตัว me ที่เป็นรูปคนอยู่นะคะ ก็คือเข้าบัญชีของเรานั่นเอง ต่อไปพอเราเข้ามาหน้า me เสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้ ให้เรากดเลือกไปที่ Account Security นะคะ Account Security ก็คือเป็นแบบความปลอดภัยของ Account เรานั่นเอง พอต่อมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมาเป็นหน้านี้นะคะ ข้างบนสุด ถ้าใครอ่านจีนไม่เป็นเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ข้างบนสุดเนี่ยจะเป็นชื่อ Weibo ของเราเอง แล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นเบอร์มือถือนะคะ อันนี้ของปิงอ่ะคือปิงลิงก์ไว้แล้วนะ มันก็เลยมีเขียนเลข1อยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือปิงลิงก์ไว้เบอร์โทรศัพท์1เบอร์ แต่ว่าวันนี้ปิงอยากจะเปลี่ยนเบอร์นะคะ เพราะว่าเบอร์เดิมที่ปิงลิงก์เอาไว้มันเป็นเบอร์ที่เมืองจีน ซึ่งตอนนี้ปิงไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็คาดว่าเบอร์นั้นเนี่ยก็น่าจะโดนตัดไปแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เลยจะมาเปลี่ยนเบอร์มือถือ เราก็กดเข้าไปตรงเบอร์มือถือเลยนะคะ พอเรากดเข้าไปที่เบอร์มือถือเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดว่าไม่เป็นภาษาจีนเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ดูตามคลิปนี้แล้วก็ทำตามทีละขั้นตอนนะ ก็จะได้เหมือนกันนะคะ มาเสร็จปุ๊บพอเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ ให้เรากดที่ข้างหลังสีเทาๆที่เป็นรูปคนกลมๆนะคะ กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้าไปแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ ก็คือข้างล่างให้กดสีเหลืองๆนะคะ สีเหลืองๆมันเขียนว่า更换登录手机นะคะ ก็คือเราจะเปลี่ยนเบอร์มือถือที่เอาไว้ login account นี้นะคะ ก็ต่อไปได้เลย พอกดสีเหลืองเสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะคะ เป็นหน้าเหมือนแบบว่า verify เราก็กดไปเลย กดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียวให้เราต่อจิ๊กซอว์แบบนี้ แล้วก็ลากจิ๊กซอว์ได้เลยนะคะ พอเราลากจิ๊กซอว์เสร็จปุ๊บ โอเค verify เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้ พอเข้ามาเป็นหน้านี้นะคะ ทุกคนต้องดูดีๆ แล้วก็ตั้งใจฟังนะคะว่าอย่ากดปุ่มสีเหลือง อย่ากดปุ่มสีเหลืองใหญ่ ๆ ที่เขาให้กดนะคะ เพราะว่าอันนั้นอ่ะคือมันจะส่งข้อความไปที่เบอร์เก่าเรา ถ้าใครที่แบบอยากจะเปลี่ยนเบอร์เก่าที่ลิงก์เอาไว้เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าไม่มีซิมแล้วเราไม่สามารถรับข้อความได้เนี่ยห้ามกดสีเหลืองเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่ามันจะส่งข้อความ verify ไปที่เบอร์เดิมของเรานะคะข้างล่างตัวสีฟ้าๆนะคะมันจะมีให้แบ่งเป็น3วรรคเนาะมีวรรคแรกเป็นสีเทาตรงกลางเป็นสีฟ้าแล้วก็ข้างหลังมี4ตัวนะให้กดตรงกลางนะคะตรงกลางที่มี6ตัวนี้ฉีทาเยี่ยนเจิ้งฟังชื่อก็คือเราไม่ต้องการให้เขาส่งข้อความมาที่เบอร์นี้นะคะเราต้องการที่จะ verify ด้วยวิธีอื่นพอกดเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะทุกคนไม่ต้องตกใจของปิงเนี่ยมันเป็นเบอร์จีนเบอร์เดิมของปิงเป็นเบอร์จีนนะคะแล้วเราจะเปลี่ยนเบอร์ใช่ไหมตรงนี้เขาจะให้พิมพ์เบอร์เดิมของเราแบบเต็มๆนะคะก็คือสมมุติว่า092อะไรแล้วแต่นะคะก็คือให้พิมพ์เบอร์เดิมของเราให้ครบทุกตัวพิมพ์ไปเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดสีส้มได้เลย กดสีส้มเสร็จแล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะอ่ะโอเค อันนี้คือพอขึ้นแบบนี้แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือ account เนี้ยปลอดภัย เราก็กดสีส้มๆไปอีกทีหนึ่งนะคะสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยไปอีกทีหนึ่งก็คือเราจะผูกกับเบอร์ใหม่ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะให้เราผูกกับเบอร์ใหม่ของเราอันแรกสุดนะคะที่เป็นบวก86อันเนี้ยมันเป็นรหัสประเทศเมืองจีนนะคะก็อยู่เมืองไทยเราใช้เบอร์ไทยเนาะเราก็จะเลือกไปเป็นรหัสประเทศเมืองไทยนะคะก็คือบวก66อ่านภาษาจีนไม่เป็นไรนะคะก็เลือกอันที่เป็นบวก66แล้วเราก็พิมพ์เบอร์ของเราไปได้เลยพิมพ์ไปเสร็จปุ๊บให้กดข้างหลังที่เป็นตัวฟ้าๆนะคะมันจะมีปุ่มฟ้าๆอยู่ก็คือให้ส่ง Verify มาที่ เบอร์โทรศัพท์ของเราพอส่งมาแล้วปุ๊บนี่แบบนี้นะคะมันก็จะส่งมาใครที่แบบพอพิมพ์เสร็จปุ๊บแล้วกดเลยนะคะก็อย่ากดซ้ำอย่ากดถี่กดทีเดียวแล้วรอสักพักหนึ่งนะคะมันจะใช้เวลาประมาณ60วิหรือว่าอาจจะช้ากว่านั้นนิดหน่อยแต่ว่าอย่ากดรัวเพราะว่าถ้ากดรัวนะคะมันจะขึ้นว่าวันนี้กดเกินแล้วก็คือจะไม่ส่งข้อความมาอีกแล้วก็จะทำไม่ได้นะคะให้กดครั้งเดียวพอแล้วก็ให้รอนะคะใจเย็นๆทุกคนถ้ามันยังไม่มาก็ใจเย็นๆก่อนนะคะถ้ากดหลายๆทีอ่ะปิงเคยแล้วกดหลายๆทีนะคะก็คือเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้ไปเลยรอไปประมาณ 4-5 วันนะคะแล้วค่อยกลับมาทำใหม่อะไรเงี้ยอ่ะโอเคพอเขาส่ง Verify มาแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็กดสีเหลืองๆตกลงไปเลยอ่ะแค่นี้นะคะก็เรียบร้อยแล้ววิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ของเราขึ้นมาหน้าอย่างนี้นะคะก็คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะถ้าใครขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็เช็คดูว่าตัวท้าย2ตัวของเราเนี่ยตรงกับเบอร์ที่เราเปลี่ยนไปไหมนะคะแค่นี้เองใครที่ยังไม่ได้ผูกเบอร์กับ Account Weibo นะคะปิงแนะนำมากๆเลยเพราะว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถกู้ Account เดิมกลับมาได้อย่างเช่นเราลืมรหัสหรือว่าเราเผลอลบแอปพลิเคชันไปหรือว่าเราเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ย Verify ได้แล้วก็สามารถดึง Account เดิมกลับมาใช้ได้นะคะไม่ต้องมานั่งสมัครอันใหม่ หรือว่าไม่ต้องมานั่งแบบให้มันวุ่นวายนะคะ ก็ใครที่ไม่ได้ผูกเบอร์ไว้รีบไปผูกนะคะ หรือว่าถ้าใครผูกไว้แล้วไม่ได้ใช้เบอร์เก่าแล้ว อยากจะเปลี่ยนเบอร์มือถือนะคะ แล้วเปลี่ยนไม่เป็นก็สามารถนำคลิปนี้ไปใช้ได้นะคะ ทุกคนตั้งใจทำทีละขั้นตอนอย่างใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบ ถ้าสมมติกด verify code ไปแล้วแล้วมันยังไม่ส่งมาก็รอก่อนนะคะ อย่ากดรัวเด็ดขาด ถ้าใครอยากให้ปิงทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ วันนี้ปิงก็จะไปแล้ว ใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ กดติดตามช่อง Roam2gether ของปิงเพื่อเป็นกำลังใจของปิงได้นะคะ วันนี้ปิงก็ไปแล้ว บ๊ายบาย